กัลโช่แมร์คาโต้ สื่อดังอิตาลีเผย ผีพร้อมอัพค่าตัวสำหรับ อิวาน เปริซิช อิวาน เปริซิช ปีกวัย ยี่สิบแปด ปี กำลังตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงมานานสักพักใหญ่แล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้านอกจากข่าวลือที่ว่าได้มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกันแล้วกับยูไนเต็ด เหลือแค่คุยค่าตัวกับทีมอินเตอร์มิลานเท่านั้น ซึ่งข้อเสนอแรก สี่สิบ ล้านยูโร โดนปฏิเสธไปแล้วครั้งก่อน แต่ล่าสุดมีข่าวออกมาว่ายูไนเต็ดเสนอค่าตัวใกล้เคียงกับที่อินเตอร์ตั้งขั้นต่ำไว้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโร และอินเตอร์จะใช้เวลา สองถึงสาม วันในการพิจารณาว่าจะตอบรับหรือไม่ โดยยูไนเต็ดมีจุดได้เปรียบนิดหน่อยที่อินเตอร์ต้องการเงินจำนวนนี้เข้ามาอัดฉีดเข้าสโมสรภายในสิ้นเดือนมิถุนายน เพื่อให้งบการเงินอยู่ในกรอบของกฎ Financial Fair Play และมีสิทธิ์เป็นไปได้มากเลยทีเดียวที่อีวาน เปริซิชจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตาม อุนโนสุเกะ Channel ด้วยนะคะ